วิธีคิดเพื่อความสำเร็จ คืออะไรและคุณจะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร วิธีคิดเพื่อความสำเร็จ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่การมีทัศนคติเพื่อความสำเร็จนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ทัศนคติเพื่อความสำเร็จช่วยให้คุณมองเห็นความเป็นไปได้ทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าคุณ ช่วยให้คุณมองเห็นด้านบวกที่อาจเกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ และรับรู้ถึงด้านลบแต่ไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นในธุรกิจกีฬาวิทยาศาสตร์ความบันเทิง บางคนดูเหมือนจะสามารถคิดหาวิธีทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จและทำให้สิ่งต่างๆ เกิดขึ้นได้ บางครั้งแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ก็ตาม เราทุกคนต่างก็รู้จักตัวอย่างในโลกแห่งความเป็นจริงที่ผู้คนเอาชนะอุปสรรคที่เลวร้ายจนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนเหล่านี้มีทัศนคติเพื่อความสำเร็จ แต่ทำไมต้องเป็นพวกเขาไม่ใช่คนอื่นล่ะ ทัศนคติเพื่อความสำเร็จคืออะไรกันแน่กันแน่ ฉันใช้เวลาคิดเรื่องนี้นานมาก เพราะไม่ต้องสงสัยเลยว่า ฉันไม่ได้เกิดมาพร้อมกับทัศนคติที่มุ่งสู่ความสำเร็จ ไม่มีทาง แต่ฉันก็มีแรงบันดาลใจสูงที่จะประสบความสำเร็จมาโดยตลอด ดังนั้นมันจึงมักจะเป็นการต่อสู้ ในแง่หนึ่งแรงจูงใจที่จะประสบความสำเร็จ แต่ในอีกแง่หนึ่งทัศนคติของคนมองโลกในแง่ร้ายโดยกำเนิด ภาพถ่ายของแบงค์ซีอาร์ทัวร์เกิลที่กำลังปล่อยลูกโป่งสีแดง ในส่วนลึกของตัวฉันคนมองโลกในแง่ร้ายที่มีทัศนคติที่ตายตัวจะมีอยู่เสมอ แต่ด้วยการทำงานฉันก็พัฒนาทัศนคติที่มุ่งสู่ความสำเร็จได้ และนั่นเป็นสิ่งที่ฉันต้องพยายามต่อไป เพราะคนมองโลกในแง่ร้ายโดยกำเนิดของฉันมักจะอยู่ข้างๆเสมอกระตือรือร้นที่จะก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางอีกครั้งหากได้รับโอกาสครึ่งหนึ่ง อย่างที่คุณคาดไว้ ไม่ใช่แค่เพราะมีลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งเท่านั้นนั่นหมายความว่า มีคนมีทัศนคติที่มุ่งสู่ความสำเร็จ แต่เป็นลักษณะอื่นๆอีกมากมาย และนี่คือสิ่งที่ฉันเชื่อว่าเป็น ลักษณะของทัศนคติแห่งความสำเร็จ ทัศนคติแบบเติบโตไม่ใช่ทัศนคติแบบคงที่ ความสามารถในการมองเห็นความเป็นไปได้ในเชิงบวกไม่จดจ่อกับสิ่งที่เป็นลบ มีความรับผิดชอบและไม่ตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ ความภาคเพียรความสามารถในการมองเห็นปัญหาและอุปสรรคเป็นสิ่งชั่วคราว ความเชื่อในความอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่ความขาดแคลน ชอบที่จะพูดว่าใช่มากกว่าไม่ มุ่งเน้นไปที่วิสัยทัศน์ระยะยาวที่ชัดเจนของความสำเร็จไม่ใช่แค่เป้าหมายระยะสั้น มุ่งเน้นการกระทำ ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง มาลองวิเคราะห์แต่ละอย่างกัน เพื่อที่เราจะได้เข้าใจองค์ประกอบต่างๆ ที่รวมกันเพื่อสร้างทัศนคติแห่งความสำเร็จได้ดีขึ้น หนึ่ง ทัศนคติการเติบโต คุณคงเคยได้ยินวลีนี้มาก่อนแล้ว ทัศนคติแบบเติบโต ดอกเตอร์แคโรล ดเวกเป็นผู้บัญญัติคำว่าทัศนคติการโต และทัศนคติแบบคงที่เป็นครั้งแรก เมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว คำศัพท์เหล่านี้ใช้เพื่ออธิบายความเชื่อที่แตกต่างกันของผู้คนที่มีต่อการเรียนรู้และสติปัญญาของตนเอง ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อแคโรล ดเวกและทีมของเธอเริ่มสนใจทัศนคติที่แตกต่างกันเกี่ยวกับความล้มเหลวที่พวกเขาสังเกตเห็นในตัวนักเรียน พวกเขาสังเกตว่าเมื่อนักเรียนบางคนเผชิญกับอุปสรรคหรือความล้มเหลวในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งพวกเขาจะรู้สึกสิ้นหวังและพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง แต่เมื่อนักเรียนคนอื่นๆเผชิญกับความผิดหวังที่เกือบจะเหมือนกันพวกเขาก็เพียงแค่ปัดมันทิ้งไปและลุกขึ้นใหม่ทันที ความแตกต่างพื้นฐานนี้ในความสามารถในการฟื้นตัวของบุคคลต่ออุปสรรคปัญหาความล้มเหลวสามารถกำหนดการศึกษาและความสามารถในการเรียนรู้ตลอดชีวิตของบุคคลได้ เพราะมันสร้างวงจรที่โหดร้ายหรือดีก็ได้ ผู้ที่รู้สึกพ่ายแพ้อย่างรุนแรงเมื่อมีบางอย่างไม่ดีสำหรับพวกเขามักจะปฏิเสธประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันต่อไปเช่นประสบการณ์ที่นำไปสู่อุปสรรค ในขณะที่ผู้ที่ลุกขึ้นใหม่ได้อย่างรวดเร็วจะกลับไปอีกครั้งอย่างมีความสุขโดยทั่วไปแล้วจะทำให้ประสบความสำเร็จและบรรลุผลสำเร็จมากขึ้น ข่าวดีก็คือ คุณสามารถเปลี่ยนจากกรอบความคิดแบบตายตัวเป็นกรอบความคิดแบบเติบโตได้ ด้วยความพยายามเพียงเล็กน้อย สอง ความเป็นไปได้ในเชิงบวก หากคุณเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายโดยธรรมชาติคุณคงอยากจะพยายามมองโลกในแง่ดีมากขึ้นอย่างแน่นอน แต่คุณไม่ควรคิดไปไกลเกินไปเพราะเห็นได้ชัดว่าการมองโลกในแง่ดีอย่างระมัดระวังเป็นวิธีที่ดีที่สุด การคาดหวังที่ผิดพลาดไม่ว่าจะมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือมองโลกในแง่ร้ายเกินไปก็ตามล้วนไม่ดี แต่หากคุณสามารถก้าวเข้าสู่กลุ่มคนมองโลกในแง่ดีแบบสมจริงได้คุณก็จะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน นั่นเป็นเพราะความคิดเชิงบวกจะหล่อเลี้ยงความคิดเชิงบวก กรอบความคิดที่เป็นบวกจะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของคุณ สาม รับผิดชอบและมีความรับผิดชอบ โดยพื้นฐานแล้วอย่าเต็มใจที่จะเล่นเป็นเหยื่อที่ไม่มีทางสู้เมื่อบางสิ่งไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ ฉันแย่มากที่ทำแบบนี้ ฉันต้องต่อสู้กับเรื่องนี้ตลอดเวลา ยืนขึ้นรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับปัญหาและจัดการมัน อย่าปล่อยให้จิตใจบอกให้คุณเป็นเหยื่อเล็กๆที่ไร้ทางสู้เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปด้วยดี สี่ ความภาคเพียรปัญหาเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว แม้ว่าเมื่ออยู่ท่ามกลางปัญหามากมายคนที่มีทัศนคติที่มุ่งสู่ความสำเร็จก็มักจะคิดว่าทุกอย่างจะผ่านไปไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป คนที่มีทัศนคติที่มุ่งสู่ความสำเร็จจะมองปัญหาเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว โดยจะคอยมองหาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เสมอ พวกเขาเดินหน้าต่อไปพวกเขาอดทน การมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อาจเป็นเรื่องยาก เมื่อดูเหมือนว่าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่โชคร้าย แต่หากคุณหยุดมองว่าปัญหาเป็นเพียงสิ่งถาวรปัญหาจะส่งผลกระทบต่อตัวคุณอย่างมาก กรอบความคิดโดยรวม ห้า ความอุดมสมบูรณ์เหนือความขาดแคลน ในที่สุดก็มีบางอย่างที่ฉันพบว่าง่าย วิธีคิดที่อุดมสมบูรณ์มีบทบาทสำคัญในชุดความคิดแห่งความสำเร็จ หากคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับความกังวลว่าคุณจะไม่มีเงินความรักความสุขหรืออะไรก็ตามมากพอ คุณอาจกำลังขับไล่สิ่งเหล่านั้นออกไปจากตัวคุณ ฉันรู้ว่าเรากำลังเข้าสู่ดินแดนแห่งกฎแห่งแรงดึงดูดแต่ในส่วนนี้มีความจริงอยู่ คุณจะพบว่ามีคนประสบความสำเร็จเพียงไม่กี่คนที่คิดแบบขาดแคลน หก ใช่มากกว่าไม่ ข้อนี้พื้นฐานที่สุดแล้ว เริ่มพูดใช่กับสิ่งต่างๆมากขึ้น มันง่ายเกินไปที่จะใช้ชีวิตด้วยการพูดไม่กับสิ่งที่เข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด ฉันรู้จักผู้ชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ไปกับการทำสิ่งที่สนุกและน่าตื่นเต้นอย่างแท้จริงเช่นสิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริง เหตุผลคืออะไร เขามักจะตอบตกลงเสมอ และมันกลายเป็นก้อนหมีเพราะผู้คนรู้ว่าเขาเป็นคนจริงจังและยินดีที่จะเปลี่ยนแผนของเขาเมื่อมีโอกาส ดังนั้นผู้คนจึงเก็บรายละเอียดการติดต่อของเขาไว้ใกล้ตัว โอกาสเข้ามาหาเขาตลอดเวลา เจ็ด วิสัยทัศน์ระยะยาว การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับความสำเร็จในอนาคตของคุณนั้นเป็นสิ่งสำคัญ มันทำให้คุณมีสิ่งที่เป็นบวกอย่างมากให้โฟกัส ไม่ว่าช่วงเวลานั้นจะดีหรือร้ายคุณก็สามารถก้าวไปสู่อนาคตได้ตราบเท่าที่คุณนึกภาพมันออก การมีวิสัยทัศน์ระยะยาวซึ่งคุณสามารถนึกถึงได้ทันที จะช่วยให้คุณไม่จมอยู่กับปัญหารายวันซึ่งคุณจะพบเจอระหว่างทางไปสู่เป้าหมายของคุณ แปด มุ่งเน้นการกระทำไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ดำเนินการทันที ลงมือทำในขณะที่ยังร้อนอยู่ ด้วยเหตุผลบางประการคุณลักษณะเหล่านี้ ดูเหมือนจะเป็นแรงผลักดันให้ประสบความสำเร็จ พยายามหยุดผัดวันประกันพรุ่งหยุดคิดเรื่องต่างๆอย่างไม่สิ้นสุดโดยไม่ลงมือทำเลย โอกาสจะผ่านไปหากคุณปล่อยให้การผัดวันประกันพรุ่งครอบงำคุณ วิธีพัฒนาทัศนคติแห่งความสำเร็จ หากฉันสามารถหยิบยกสิ่งหนึ่งจากหนังสือทั้งหมดที่ฉันอ่านสัมมนาที่ฉันเข้าร่วมการพูดที่ฉันฟังมา เกี่ยวกับหัวข้อแรงจูงใจจิตวิทยาของมนุษย์ความสำเร็จความสำเร็จสูง และอื่นๆ จะเป็นสิ่งนี้ รู้จักตัวเอง ฟังดูน่าเบื่อใช่ไหม แต่ถ้าคุณเข้าใจลักษณะบุคลิกภาพพื้นฐานของคุณคุณ ก็จะรู้ว่าต้องพัฒนาด้านใด และถ้าคุณรู้ว่าต้องพัฒนาด้านใดคุณก็ไปได้สวย คนส่วนใหญ่จะไม่ทำแบบนี้ คนส่วนใหญ่จะหลอกตัวเองว่าพวกเขามีความสมดุลที่พอเหมาะพอดีของ มองโลกในแง่ดีเปิดเผย เก็บตัวลงมือทำรับผิดชอบ และอื่นๆ สิ่งดีๆทั้งหมดไม่มีสิ่งแย่ๆ อย่าเป็นคนแบบนั้น จงกล้าหาญที่จะเรียนรู้ว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นใครในส่วนลึกๆของคุณสิ่งที่แย่ๆและอื่นๆ นั่นคือตัวเลือกอันดับหนึ่งของฉันในการพัฒนาวิธีคิดเพื่อความสำเร็จ Number one. รู้จักตัวเอง สิ่งที่เราเพิ่งพูดถึงไปข้างต้น Number two. กำหนดความหมายของความสำเร็จสำหรับคุณ ขั้นตอนต่อไปในการสร้างวิธีคิดเพื่อความสำเร็จคือการกำหนดความหมายของความสำเร็จสำหรับคุณ วิสัยทัศน์เกี่ยวกับความสำเร็จของคุณอาจแตกต่างไปจากของคนอื่นเป็นล้านไมล์ การกำหนดเป้าหมายให้กับตัวเองทำให้การวางแผนดำเนินการง่ายขึ้น ความคิดส่วนตัวของคุณเกี่ยวกับความสำเร็จคืออะไร Number three. ล้อมรอบตัวคุณด้วยคนที่ประสบความสำเร็จ โอเคนี่อาจฟังดูโหดร้ายแต่ ทิ้งคนแพ้ไปซะ จริงจังนะ ถ้าคุณคบหาสมาคมกับคนแพ้คุณก็จะไม่ไปไหนได้เร็วเช่นกัน เราเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด แต่และนี่เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ได้หมายความว่าใครเป็นคนแพ้เพราะว่าพวกเขาไม่มีธุรกิจของตัวเอง และมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ มันเกี่ยวกับความสำเร็จสำหรับพวกเขาและพวกเขาตั้งใจที่จะพยายามบรรลุมันหรือไม่ สิ่งที่เรากำลังพูดอยู่นี้คือ คุณไม่สามารถมีคนมากมายในชีวิตของคุณที่ไม่ทะเยอทะยานไร้แรงจูงใจไร้แรงบันดาลใจ และไม่มีแรงบันดาลใจ เพราะถ้าคุณทำพวกเขาจะฉุดคุณลง Number four. มีทัศนคติเชิงบวก อย่าประเมินค่าทัศนคติเชิงบวกต่อการบรรลุเป้าหมายของคุณต่ำเกินไป มันไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปและในบางสถานการณ์ก็ไม่มีสิ่งดีๆให้พบเจอ แต่เราไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างแท้จริงในชีวิต เรากำลังพูดถึงเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวัน เพียงแค่การทดสอบและความทุกข์ยากในชีวิตประจำวันของมนุษย์ทั่วไปที่หลายๆ คนยอมให้เกิดขึ้น อย่าทำอย่าปล่อยให้เรื่องเล็กน้อยมาทำให้คุณอารมณ์เสีย ก้นถุงของชำของคุณหลุดออกมาแล้ว แล้วไง กลับมาคิดถึงเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด Number five. เผชิญหน้ากับสถานการณ์ใหม่ๆที่ท้าทาย แม้ว่าสถานการณ์นี้จะเก่าแก่มาก แต่ก็ยังคงเป็นความจริง ฉันไม่ได้บอกว่าคุณต้องออกไปโลดแล่นหรือทำอะไรที่ท้าทายขนาดนั้น แต่จงเต็มใจที่จะทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย และทำบ่อยๆ ยิ่งคุณทำมากเท่าไรคุณก็จะยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่านั้น Number six. เปลี่ยนแปลงได้ บางครั้งชีวิตจะไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ บางครั้งสิ่งที่คุณวางแผนไว้ทั้งหมดจะเปลี่ยนแปลงไป และบางครั้งคุณทำอะไรได้น้อยมาก ยกเว้นเปลี่ยนแปลงได้ ความคิดแบบเติบโตมากกว่าความคิดแบบคงที่อย่างที่แคโรล ดเวกเคยพูดไว้ จงเป็นเหมือนน้ำเพื่อนของฉันอย่างที่บรูซลีเคยพูดไว้ Number seven ยกระดับความหลงใหลและทักษะของคุณ นำเอาสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่นเดียวกับที่คุณควรพยายามเสริมสร้างจุดอ่อนของคุณ คุณก็ควรพยายามเพิ่มศักยภาพตามธรรมชาติของคุณให้สูงสุดเช่นกัน Number eight กำหนดมาตรฐานของคุณอย่าประนีประนอม คุณต้องบรรลุมาตรฐานใดเพื่อบรรลุเป้าหมายและวิสัยทัศน์แห่งความสำเร็จโดยเร็วที่สุด คุณควรทราบเรื่องนี้ และคุณควรพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้บรรลุมาตรฐานเหล่านั้นเมื่อทำได้ Number nine ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายและน่าตื่นเต้น มีคำศัพท์มากมายที่เขียนเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมาย โดยส่วนใหญ่เขียนโดยคนที่สามารถอธิบายได้ชัดเจนกว่าฉัน ดังนั้นฉันจะไม่เพิ่มคำศัพท์มากเกินไป แต่เพื่อพัฒนาวิธีคิดเพื่อความสำเร็จที่มั่นคงคุณจะต้องสามารถตั้งเป้าหมายที่กระตุ้นพลังในตัวคุณได้ Number ten เชื่อสัญชาตญาณของคุณฟังสัญชาตญาณของคุณ ในชีวิตสมัยใหม่การพึ่งพาข้อมูลที่ชัดเจนและชัดเจนในการตัดสินใจนั้นเป็นเรื่องง่าย มันเยี่ยมมากมันทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นทำให้การตัดสินใจที่ซับซ้อนรวดเร็วและง่ายขึ้น แต่ในบางช่วงของชีวิตคุณจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่มีคำตอบที่คาดเดาได้ หรือคุณจะต้องตัดสินใจก่อนที่จะมีข้อมูลและตัวเลขทั้งหมด นั่นคือเวลาของสัญชาตญาณหรือสัญชาตญาณ ยิ่งคุณเข้าถึงสัญชาตญาณของคุณมากเท่าไหร่ช่วงเวลาเหล่านั้นก็จะง่ายขึ้นเท่านั้น Number eleven ลงมือทำ การลงมือทำจะกลายเป็นนิสัย เช่นเดียวกับการผัดวันประกันพรุ่งที่กลายเป็นนิสัย ยิ่งคุณทำน้อยเท่าไหร่คุณก็ยิ่งไม่อยากทำมากขึ้นเท่านั้น และตรงกันข้ามก็เป็นจริงเช่นกันยิ่งคุณทำอะไรอะไรมากขึ้นเท่าไหร่คุณก็จะพบว่าการลงมือทำนั้นง่ายขึ้นเท่านั้น Number twelve เรียนรู้ที่จะจินตนาการ ตอนนี้ฉันรู้ว่าเราอยู่ในเขตอันตรายเล็กน้อย เราอาจลงเอยด้วยการเพ้อฝันได้ง่ายๆ แต่ไม่ต้องกังวลเราจะไม่ทำแบบนั้น เพราะการจินตนาการนั้นไม่มีอะไรเพ้อฝันเลยแม้แต่น้อย จิตใจของเราถูกเข้ารหัสอย่างลึกซึ้ง เพื่อตอบสนองต่อสิ่งที่เราจินตนาการได้อย่างชัดเจน ยิ่งคุณนึกภาพเป้าหมายของคุณไว้ในใจได้มากขึ้นเท่าไรชีวิตจะเป็นอย่างไรเมื่อคุณบรรลุเป้าหมายแล้ว ความรู้สึกกลิ่นรสชาติ จิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มพาคุณไปสู่การบรรลุเป้าหมายมากขึ้นเท่านั้น